ตัวก็ไม่ใช่เล็กนะเรามาทำอะไรแถวนี้
อ๋อขดขดกับกับต้นไม้อยู่อะ
อืม เฮ้ยโดนใครทำร้ายมาปะเนี่ย
ทำไม
นอนหายใจพะงาบพะงาบรวยรินอยู่นี่
มีหน้าไอ้รวยมันเห่าอยู่สองสามวันแล้วเนี่ย
อืม
โอ้มันนอนย่อยไก่หรือเปล่ามันกินไก่ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อวานก็เข้ามาดูก็ไม่เห็นมีเลย ไปกินอะไรมานี่ ไม่ทำอะไรหรอกใครจะทำอะไรเธอ ไม่ทำหรอกไม่ต้องแลบลิ้นเตรียมฉกหรอก เราไม่ทำอะไรเธอหรอกเราแค่สงสัย
แม่งจะกิน มันจะกินอีเฮงเปล่า
เธอจะกินเราเหรอ เราไม่คิดทำร้ายเธอนะเธอกินไก่กินนกเราหมดเลยนะ
นี่ไงวันนั้นมันรัดรัดไก่ตายไปเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละ
แลบลิ้นแผลบชนะไม่ยุ่งหรอกไม่ทำอะไรหรอก หูยาวหลายเมตรเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวมันฉกเนี่ย เดี๋ยวมันเตรียมฉกนะ